ค่ะ ตอนนี้ Sayrung เอาเนื้อมะยงชิดออกหมดแล้ว เหลือแต่น้ำ นี่ค่ะ Sayrung ก็จะกวนเนี่ยค่ะ กวนเพื่อให้น้ำมะยงชิดอะค่ะ น้ำของจุลินทรีย์มะยงชิดอะมันลงไปในถัง ไปผสมกับน้ำของจุลินทรีย์กล้วยน้ำว้า วิธีการจะให้เร็วต้องเอาน้ำมาช่วยค่ะ มาสายยางมาแล้วปึ๊บ เอาสายยางมาช่วยค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เอาสายยางมาช่วย ให้น้ำมันลงเร็วขึ้น มันลงช้าเพราะอะไรรู้ปะ เพราะมันมีเนื้อมะยงชิดเนี่ยอย่างนี้ไม่ลงแล้วค่ะ เนื้อมะยงชิดอย่างข้นเลยอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาน้ำลงไปก่อน Sayrung จะเคลียร์เนื้อมะยง น้ำมะยงชิดลงให้หมดก่อน ถ้ามันลงไม่หมดจริงๆ เราก็เอารถไว้ในทรงโคนนี่แหละค่ะ อ่ะ มันจะเสียเวลานะคะ Sayrung ก็จะเอารถไว้ที่ทรงโคนนี่แหละค่ะ เนี่ยรถไว้ที่ทรงโคนเนี่ย เพราะว่าดูสิตะแกรงมันเต็มไปด้วยเนื้อมะยงชิดเลยเห็นปะ เหลืองๆเนื้อมะยงชิดกับเนื้อกล้วยอะค่ะ เนี่ยเห็นปะ มันไม่ลงแล้วนะ ไป ได้เวลาแล้วค่ะ ขยับมาหน่อย เติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้เต็มถังแล้วเราก็จะทำการฉีดบำรุงค่ะ น้ำเย็นค่ะ เมื่อกี้มายงชิดอย่างร้อนเลยกับกล้วย แต่น้ำเย็นค่ะ โอเค เดี๋ยวลงไปผสมกันก็เป็นของเย็น แล้วเราก็จะฉีดบำรุง กรรมวิธีของ Sayrung ก็มีแค่นี้ละค่ะ สายน้ำเนี่ย Sayrung พอเราทำงานอย่างอื่น สายน้ำก็รดน้ำต้นไม้ไปค่ะ ตอนแรกเนี่ย Sayrung กะว่าจะทำสปริงเกอร์ระบบอัตโนมัตินะ จากวัสดุรีไซเคิลเหมือนกันนี่แหละ แต่ยังไม่มีเวลาทำเลย เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าคุณได้เห็นแน่นอนค่ะ ปีหน้าคุณจะได้เห็นนวัตกรรมของ Sayrung นะคะ Sayrung จะทำหน้าที่แค่ที่แบบว่าระบบอัตโนมัติมันทำให้ไม่ได้ การฉีดพ่นอย่างนี้นะ การฉีดพ่นระบบอัตโนมัติมันก็ทำได้นะ เดี๋ยวดูก่อนว่า Sayrung จะดีไซน์ได้ยังไง อาจจะติดตั้งหัวพ่นหมอก แล้วก็เอาอาหารบำรุงใส่ไปในสายหัวพ่นหมอก แต่จริงๆมันไม่ work นะคะ มันอุดตันค่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ย ไอหัวพ่นหมอกมันมันเล็กอะ่ะ มันอุดตันได้ ถ้าเราไปติดตั้งระบบอัตโนมัติมันก็อาจจะอุดตัน แต่เบื้องต้นไอ้ที่ ไอ้ที่จะลดที่พื้นให้กับดินนะคะ Sayrung มีไอเดียละ แต่ไอ้ที่จะฉีดบำรุงเนี่ย Sayrung ยัง ยังติดปัญหาอยู่ เพราะว่าตัวที่เราจะเอามาฉีดบำรุงอ่ะ มันเป็นเนื้อผลไม้ไง มันเป็นฮอร์โมนผลไม้ มันจะไปติดอยู่ในท่อ ทำให้หัว หัวกระจายอะค่ะ มันติด อืม หัวฉีดอะ มันอุดตัน ตัวนี้ยัง ยัง ยังน่าจะต้องเป็นแรงงาน Sayrung อยู่อะนะ ก็เดี๋ยวพอฉีดเสร็จ Sayrung ก็จะตะเวนห่อ เพราะว่าตอนที่เราฉีดเราก็จะเห็นว่ามันมีลูกอยู่ตรงไหนบ้าง เราฉีดเสร็จเราก็ตะเวนห่อค่ะ ตอนนี้ก็คือให้น้ำแล้วก็ฉีดให้ปุ๋ย ตั้งแต่เช้ามีให้ปุ๋ยให้น้ำ แล้วก็ฉีดบำรุงค่ะ ให้ปุ๋ยให้น้ำฉีดบำรุง เนาะ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเราก็ห่อละ หมดภารกิจของเราแล้วสำหรับวันนี้ วันนี้เสลุงไม่ได้ค้างแล้วนะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วค่ะ วันพรุ่งนี้เสลุงลาพักร้อน ลาพักร้อนไว้ถ่ายบัตรประชาชนค่ะ บัตรประชาชนเสลุงหมดอายุอ่ะ ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงไหมเนี่ยค่ะเต็มแล้วน้ำเต็มแล้วค่ะ อันนี้สิลุงก็จะโยนทิ้งไว้แถวนี้แหละให้มันลดรอบทรงโคนไป ค่ะ นี่ได้แล้ว ปิดฝาค่ะ เปิดระบบค่ะ โอเค Sayrung ไม่อยากจะบอกเลยนะว่า มาแล้วค่ะ ฉีดค่ะ ฉีดบำรุงค่ะ ฉีดบำรุง นี่ค่ะ ฉีดค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงไหนเราก็สอดส่องว่าตรงไหนมันมีลูกมีเต้านะ ตรงไหนมีลูกมีเต้าเราก็ฉีดบำรุงตรงนั้นละค่ะ ตรงที่มันมีลูกมีเต้าอ่ะ โอเคปะ เนี่ยค่ะ Sayrung เห็นมันมีลูกมีเต้าอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้ อุ้ยเหยียบขวดค่ะคุณ เนี่ยค่ะ มีอยู่แถวนี้แหละ นี่ เห็นอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย โอ้นู่นไงสูงสูงแล้วค่ะ สูงสูงมีเป็นพวงเลยค่ะ เนี่ยถ้าตอนที่เราฉีดเราก็จะเห็นนะคะ ถ้าเราไม่ฉีดบำรุงเขาเราก็ไม่เห็นหรอกว่าเขาอยู่ตรงไหน มันก็เดินแหงนหน้าเฉยๆแทนที่เราจะเดินแหงนหน้าเฉยๆเราก็ฉีดบำรุงไปด้วยเราก็เห็นไปด้วยค่ะ นะคะ หอมกลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณ หอมกล้วยกับมะยงชิดอะค่ะผสมผสานกันอะ สูตรอาหารบำรุงเสลุงหอมหอมค่ะ เนี่ยเสลุงไอจุดที่เสลุงฉีดอยู่นานๆเนี่ยคือมันมีลูกนะคะ จุดที่เขามีลูกที่เสลุงเห็นพวงลูกอะค่ะเสลุงก็จะฉีดบำรุงเขา นานๆหน่อยนึงนะคะเนี่ยเสลุงเห็นอยู่ด้านนู้นอะเดี๋ยวจะขยับถังไปหาเขาก่อนนะ โอ๊ย ขยับถังมาด้านนี้หน่อยเห็นไหม โอเค นี่มันมีลูกอยู่ตรงนี้ก็เลยขยับถังมา โน่น หอมหอม หอมกล้วย เห็นไหมได้ยินฟังเสียงไปก่อนแล้วกันนะ เห็นไหมคะ เห็น Sayrung ไหม เดี๋ยว Sayrung ขยับกล้องหน่อยนึงจะได้เห็น อ่ะ โอเค เนาะนี่เห็นไหม นี่ค่ะ Sayrung ขยับมาฉีดต้นนี้แล้ว มันมีลูกอยู่อะค่ะ เนี่ย ฉีดไปเลย Sayrung ฉีดยิ่งฉีดยิ่งเจอว่ามันมีลูกเยอะมากค่ะ โทรหา Sayrung เลยนะคะ จองเลยค่ะ มะยงชิดแสนอร่อยค่ะ หอมกล้วยมากเลยค่ะ หอมกล้วยกับมะยงชิดมากเลยอะ บอกเลยว่ารสชาตินี่แบบโอ้โหคุณ คุณจะต้องชื่นอกชื่นใจที่ได้กินมะยงชิดของ Sayrung อะ ถึงบอกเลยไม่ได้จุนะจะบอกให้ นี่ค่ะ มันมีลูกอยู่ด้านโน้นอ่ะ เดี๋ยว Sayrung หนักอยู่ Sayrung จะขี่รถไปอยู่นะ เห็นอยู่เนาะ ไป เรา เราเคลื่อนพลไปตามลูกค่ะ โอเค อ่ะ ค่ะ เราจะเคลื่อนพลไปตามจุดที่มีลูกมะยงชิดนะคะ ตรงไหนที่ Sayrung ฉีดไว้นานๆ ยืนอยู่นานๆ แปลว่ามันไม่มีลูกค่ะ มันมีลูกเราก็จะฉีดบำรุงเขายืนอยู่นานๆ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าให้อาหารบำรุงทางใบค่ะ อันนี้บำรุงและอร่อยเลยค่ะ อร่อยเลย เห็นไหม เห็นปะ เดี๋ยวเปลี่ยนแนวกล้องนิดนึงนะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องหน่อย คุณตาม Sayrung มานะ Sayrung จะไปข้างนอกละ อ่า Sayrung เห็นมันมีลูกอยู่ข้างนอก นี่ เอ้ยอ่า โอเค นี่ค่ะ มีลูกอยู่ด้านนอก นี่ อยู่นู่น นี่ค่ะ มันมีลูกอยู่ตรงนี้ ฉีดบำรุงไปเลย ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ ตรงนี้มีหลายลูกมากเลย นี่ค่ะ ตรงนี้มีอยู่ห้าลูกค่ะคุณ นี่ถึงกำลังฉีดบำรุง พวงหนึ่งมีสาม อีกพวงหนึ่งมีสอง มีห้าลูกอ่ะ โอ้ Sayrung เห็นข้างในเรากลับเข้าไปข้างในกัน เรากลับเข้ามาข้างในแล้วค่ะ Sayrung เห็นพวงข้างในมีหลายลูกเลย นี่อาฉีดบำรุงกันเข้าไป เอ้ย นี่ค่ะ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ดกมากเลยค่ะคุณ เนี่ย ตรงนี้คุณเห็นไหม ตรงนี้มีหลายพวงมากเลยอ่ะ เดี๋ยว Sayrung เอามาให้คุณดูก่อน นี่เดี๋ยว Sayrung จะปิดจ็อบคลิปละ กล้อง กล้องเปื้อนน้ำหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณ นี่คุณเห็นไหม เนี่ย Sayrung ฉีดไปแล้ว นี่เห็นปะ เนี่ยค่ะ หลายลูกมากเลยอ่ะ นี่มันเป็นลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นปะ เนี่ยค่ะ ใหญ่ไหม เนี่ย Sayrung ฉีดบำรุงไปแล้วค่ะ เนี่ยพอเราฉีดบำรุงเราก็จะเห็นเขาว่าเขามีลูกซ่อนมะยงชิดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเล่นซ่อนแอบนะคะ กว่าจะหาลูกนางเจอ นี่ค่ะ กว่าจะหานางเจอเนี่ยต้องฉีดบำรุงค่ะ พอฉีดบำรุงปุ๊บเราก็จะเห็นว่านางซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคนะ ตอนนี้ Sayrung ให้ดูพอหอมปากหอมคอละ คลิปสิบนาทีแล้ว Sayrung จะไปละ ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวจะไล่ฉีดบำรุงให้ครบทุกต้นค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวหาลูกสวยๆให้ดูอีกลูกหนึ่งดีไหม ยิ้ว นะคะ โอเค ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ